สวัสดีค่ะอยู่ในช่องนมเปรี้ยวกกอกค่ะแม่นุนาไทยนะคะ เอาทางโน้นเรียกเอาข้าวแล้วนะคะ ข้าวข้าวกลางวันนะคะเลี้ยงห้าสิบกล่อง นะคะหน้าศาลมุกดาหารวันนี้ที่เรามาเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะเป็นกำลังใจให้ช่างพงไอเดียและเป็นกำลังใจให้กับคุณมานาสตอรี่ค่ะมาขึ้นศาลนะคะมาศาลจังหวัดมุกดาหารนะคะสู้ๆนะคะทุกท่านจ้า ไปดูอาหารเที่ยงของพวกเรานะคะ เอา ไปดูอาหารเที่ยงก่อนเด้อค่ะเอาพี่จันหอมมาแล้วมาเอาข้าวเด้อพี่จันหอมหายไปไหนมาไปเติมแก๊สมาหรือเปล่า
นี่นะคะไม่เคยขาดน้ำใจน้ำใจไม่เคยขาดเลยนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงข้าวเที่ยงค่ะคุณมิยุกิอีกแล้วโอ้ เดาถูกนะคะ ผ่านช่องป้าแตนมานะคะคุณมิยุกิอีกแล้วค่ะ
วันนี้เป็นเจ้าภาพเลี้ยง
ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนคุณมิยุกิก็เลี้ยงข้าวเสมอเลย
รับจากย่าเลยย่า
น้ำใจมากเลย
ย่าแจกนะ
หอมอย่าพูดดังหน่อยแม่
มีอะไรบ้างนะครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ขอบคุณค่ะพี่จิมที่เป็นธุระนะคะ
ครับสวัสดีครับผม ของผมเหมือนถ่ายตั้งแต่นู่นแล้ว
ตั้งแต่เอามาเหรอ
ถ่ายตั้งแต่
ไปรับเหรอ
ต้นหนึ่งด้วยค่ะ นี่นะคะเรารับนะคะขอบคุณนะคะคุณมิยูกิ
ของหนูน่าเอาเป็นถุงนะคะป้า บอกว่า อันน้องเอ็มเดอร์แม่งกระบี้บ้าต้นซีพอดีค่ะ
นี่นี่บ่าวต้นได้แล้ว
ค่ะ
นี่บ่าวต้นได้แล้ว
ของเสือไปเลย
เอาเสือไปเลยโอ้ เสือไปเลยนะคะเสือไม่ได้มาจังหวัดมุกดาหารเหรอเสือไปเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่ได้มาจังหวัดมุกดาหารเหรอไปเลยเหรอ
โอ้ยบาทสองบาท
เสือไปเลย
ขอบคุณคุณมิ
ขอบคุณคุณมิยุกิค่ะ
ขอบคุณคุณมิยุกิ
ค่ะอันนั้นก็สามไปเลย ค่ะเอาได้แล้วนะคะสี่กล่อง ทางนี้เป็นยังไงบ้างทางนี้นั่งตากแดดกันเหรอ ยังมันอยู่ตากแดดไปนะคะ นี่ไงพี่เอามาให้แล้ว ค่ะน้องเสือพี่แล้วก็สองคน ค่ะ บ้าวต้นอยู่น้ำพี่เฟื่องเด้อ ค่ะ นี่ของเราค่ะ ค่ะ ภาพเบอร์เหรอคะภาพเบอร์หนูนาต้องกดอันนี้ผิดแน่ๆเลยนะคะ